เพจคุณเชอรี่นะเพจเนี้ย ต้องการให้คุณน่ะดูสวยขึ้นหนุ่มขึ้นนะคะแล้วก็ปราศจากผมหงอกนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะวันนี้นะคะเรามาทราบว่าคุณผู้ชายนะคะผมแบบไหนนะคะเลือกสูตรไหนถึงจะเหมาะนะคะโอเคนะคะสวัสดีช่วงเที่ยงนะคะสวัสดีช่วงก่อนถึงสิ้นเดือนเนาะนะคะเดือนนี้นะคะผู้ชายช้อปปิ้งนะคะหนักมากนะคะเพจนี้นะผู้ชายจะไม่แก่นะคะเป็นเพจที่วัยกลางคนนะคะดูดีหนุ่ม smart อยู่เสมอนะคะ คนที่ดูแลตัวเองดีนะคะย่อมได้รับโอกาสที่ดีเสมอ นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ ทรงแรกนะคะอ่าพอดีว่าที่ร้านอ่ะ คุณผู้ชายไม่ค่อยบอกว่าผมเส้นแบบไหนส่วนมากจะเป็นแบบถ่ายรูปมาให้คุณลี่เนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกัน นะคะรูปแรกนะคะ ผมทรงแบบนี้นะคะใช้สูตรไหนนะคะ อ่าตัวนี้ ตัดสั้นนะคะแล้วก็ผมเขาอะเส้นเล็กนะคะ ในภาพนะผมเขาเส้นเล็กนะคะคนนี้ผมผมบางนะคะ ฉะนั้นนะใช้สูตรเคราตินได้นะคะกรณีผู้คุณผู้ชายนะคะผมบางนะคะผมน้อยเนี่ยนะคะคนนี้ผมบางผมเส้นเล็กนะคะใช้สูตรเคราตินได้นะคะทำตอนผมแห้งหมักไว้นะคะ ยี่สิบนาทีค่ะอ่ะโทษค่ะ สูตรเคราตินนะคะหมักสามสิบนาทีทำตอนผมแห้งนะคะตรงไหนงอกหนานะคะอัดหวีซ้ำหลายๆรอบนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะนะคะใครเป็นคุณผู้ชายผมแบบไหนช่วยคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะคะ โอเคนะคะต่อไปนะคะทรงที่สอง อ่ะทรงที่สอง ทรงที่สองนะคะ อ่ะทรงที่สอง อ่ะทรงที่สองนะคะผมแบบนี้กรณีผู้ชายผมเส้นใหญ่นะคะแล้วก็ผมดกนะคะ ต้องใช้สูตรนะคะน้ำมันมะพร้าวค่ะนะคะคนที่ผมเยอะนะคะผมเยอะผมหนาผมแบบชี้ๆอ่ะนะคะแนะนำว่าให้ใช้สูตรมะพร้าวนะคะเพราะอะไรนะคะผู้ชายอ่ะผมสั้นนะคะแล้วก็ พอดีหงอกเวลาโผล่มามันเป็นสั้นน่ะ มะพร้าวจะเห็นผลลัพธ์ค่อนข้างเร็วนะคะเหมาะกับคนที่เป็นผมเส้นใหญ่นะคะ ผมเส้นใหญ่ผมเยอะหงอกหนาหงอกกรรมพันธุ์ให้ใช้สูตรมะพร้าวนะคะ อ่าถ้าคุณผมแบบนี้นะส่วนมากร้านคุณเลี่ยไม่ไม่ค่อยมีคนบอกว่าผมเส้นอะไรคุณผู้ชายอ่ะ มีแต่คนถ่ายรูปให้เช็ค คุณจะรีบผมผมแบบนี้เลือกให้หน่อยนะคะก็จะมาตอกย้ำอีกรอบว่าถ้าผมเส้นหนาหรือดกแบบนี้ให้ใช้สูตรมะพร้าวนะคะสูตรมะพร้าวจะเห็นผลลัพธ์เร็วเหมาะกับคนผมสั้นเหมาะกับผมผู้ชายเนาะนะคะ ต่อไปนะคะทรงถัดไปค่ะ อ่าทรงถัดไป ทรงนี้นะคะเรายังอยู่ในในในกลุ่มของผู้ชายที่ผมเส้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรียกฝากแชร์หน่อย สักครู่นะคะ ลืมแชร์เลยอ่ะ ลืมแชร์ลืมแชร์ อ่ะขอปักหมุดหน่อย ปักหมุดสักครู่นะคะ
ลืมแชร์
ลืมแชร์เลยอ่ะ พูดไปครึ่งเรื่องแล้วอ่ะ ก็เลยขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มสักครู่นะคะ
ขอปักหมุดหน่อย
ขอแชร์
ลืมแชร์เลยอ่ะพูดไปครึ่งเรื่องลืมแชร์
อ่ะ ขอแท็กหน่อย
เลยขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มสักครู่นะคะ ขอแชร์เลยอ่ะพูดไปครึ่งเรื่องลืมแชร์
ขอแชร์ อ่ะ ขอแท็กหน่อย
เลยขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มสักครู่นะคะ ขอแชร์เลยอ่ะพูดไปครึ่งเรื่องลืมแชร์
ขอแชร์ อ่ะ ขอแท็กหน่อย
เลยขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มสักครู่นะคะ
อ่ะโอเคนะคะ ทรงผมผู้ชายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เมื่อกี้ลืมแชร์นะคะอ่ะผมแบบนี้นะคะ คือคนคือในภาพเนาะเป็นผมเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็แบบตัดลอง ลองทรงนะคะ อ่าถ้าคุณแบบผมเส้นแข็งนะคะ แล้วก็ผมเซ็ตยากอ่ะควรจะใช้สูตรน้ำมันมะพร้าวค่ะนะคะ เพราะว่าสูตรนี้มันตอบโจทย์คนผมเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์เร็วนะคะทำตอนผมแห้งนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ผลลัพธ์หลังใช้คือเปลี่ยนผมหงอกเป็นผมดำนะคะ ผลลัพธ์หลังใช้คือเปลี่ยนผมขาวเป็นผมดำภายใน ยี่สิบ นาทีค่ะนะคะ ทรงถัดไปนะคะ อ่ะทรงถัดไป นะคะ ไหนคุณผู้ชายคนไหนที่ผมแบบไหนนะคะ คอมเมนต์มานะคะ จะได้จ่ายแชมพูให้ถูกกับประเภทผมนะคะอ่ะ ผมแบบนี้นะคะ ผมดกมากนะคะ หนามากแล้วก็หงอกเยอะนะคะ ต้องใช้สูตรมะพร้าวนะคะ ผู้ชายบางคนเห็นคลิปโปรโมทเคราตินเยอะเนาะก็อยากใช้เคราตินนะคะ แต่คุณจะต้องบอกปัญหาผมก่อนว่าผมเส้นใหญ่นะคะ หรือผมเส้นเล็ก หรือผมธรรมดา ผมกลางนะคะ จะได้จ่ายยาจ่ายแชมพูให้ถูกคนนะคะ จ่ายแชมพูให้ถูกกับประเภทผมนะคะ โอเคนะคะ อ่านี่ผมดกเนาะผมหนาผมเยอะนะคะ ให้ใช้สูตรมะพร้าวนะคะ ถ้าคุณผมหนาผมดกผมเยอะนะคะ ให้ใช้สูตรมะพร้าวนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ ไหนมีใครผมทรงแบบไหนบ้างเอ่ย คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ สวัสดีคนที่มาดูย้อนหลังนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ ผมธรรมดาอ่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายผมธรรมดานะคะ ในภาพนะ ผมเขาจะออกเส้นเล็กๆกลางๆนะคะ ก็ให้ใช้สูตรแคราตินนะคะ เพราะว่าแคราตินน่ะผลลัพธ์หลังใช้คือทำให้ผมนุ่มนะคะ แต่ถ้าเป็นคนผมเส้นใหญ่อะนะคะ ต้องใช้มะพร้าวเท่านั้น มะพร้าวจะเห็นผลลัพธ์เร็วนะคะ แคราตินจะเห็นผลลัพธ์ผมนุ่มนะคะ ต่างกันแค่นิดเดียวนะคะ แต่ทั้งสองสูตรนี่คือปิดหงอกสนิท นะคะ อ่ะ ทรงดิบผมธรรมดานะคะ จริงๆแล้วมันใช้ได้ทั้งสองสูตร แค่ว่าคุณอยากใช้อยากให้ผมนิ่มหรือว่าอยากให้ปิดหงอกเร็วนะคะ ผู้ชายบางคนแบบใจใจร้อนน่ะ คือไม่ชอบหมักนาน ก็เอามะพร้าวไปนะคะ แต่ถ้าเป็นผมเส้นปานกลางอ่ะ ให้เอาเคราตินไปผมจะนุ่มนะคะ อ่ะและทรงสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะ อ่าถ้าคุณถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นแบบหนังศีรษะล้านนะคะ หนังศีรษะล้าน ผมน้อยด้วย ผมบางด้วย แล้วก็มีหงอกด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ใช้สูตรเคราตินค่ะนะคะ เพราะว่าสูตรเคราตินอาจจะอ่อนโยนกว่าสูตรมะพร้าวนะคะ ถ้าผมล้านหัวล้านเนาะผมน้อยนะคะ หนังศีรษะล้านน่ะก็คือแนะนำว่าให้เอาสูตร เคราตินไปจะ work กว่านะคะ ปิดหงอกสนิทค่ะ จนกว่าหงอกที่โคนจะงอกใหม่นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ อ่ะสรุปนะคะ ถ้าผมเส้นเส้นผมเส้นใหญ่ ผมหนาหยักโศกหงอกหนา ผมดกนะคะ ใช้สูตรมะพร้าวนะคะ ถ้าเป็นแบบผมหนังศีรษะล้าน ผมน้อยเส้นเล็ก ผมบางนะคะ ให้ใช้สูตรเคราติน นะคะ มะพร้าวหมัก ยี่สิบ นาทีนะคะ เคราตินนะคะ หมัก สามสิบ นาทีค่ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยแชมพูยี่ห้ออื่นรอบนึง แล้วก็ตามด้วยครีมนวดแล้วก็จบนะคะทำใหม่ครั้งถัดไปก็ต่อเมื่อโคนงอกงอกนะคะ ไม่ได้สระทุกวันนะนะคะ แชมพูตัวนี้นะคะเป็นแชมพูย้อมปิดหงอกแบบเร่งด่วนนะคะทำง่ายๆ ไม่เลอะไม่เหม็น ไม่ติดหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปร้านเสริมสวยค่ะทำเองง่ายๆที่บ้านค่ะนะคะ ตัวนี้คือคุ้มค่าคุ้มเงินคุ้มใจมากนะคะ ผลลัพธ์หลังใช้คือสร้างความมั่นใจนะคะ ถ้าคุณเดินมาพร้อมเพื่อนคุณน่ะนะคะสองคนเดินมาพร้อมกัน คนที่ผมดำอ่ะจะถูกเรียกว่าน้องนะคะ คนที่ผมดำอ่ะจะมีภาษีดูดีกว่านะคะ ดูหนุ่มกว่าดูสาวกว่า คุณ Cholly นะชอบการดูแลแบบ business class คืออะไรคะ คือการ take care นะคะ เป็นคนที่รักตัวเองนะคะ ชอบให้ตัวเองดูดีนะคะ เวลาไปทำอะไรไปติดต่องานก็จะได้รับการดูแลที่ดีอ่ะนะคะ คนชอบ คนชอบอาหารตานะคะ เจอเพื่อนกี่ครั้งเพื่อนก็ถามว่ายังสวยตลอดยังสาวตลอดนะคะ คนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ ย่อมได้รับโอกาสที่ดีเสมอค่ะนะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ กลุ่มวัยกลางคนนะคะ ผู้สูงอายุคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะ ที่มีปัญหาเรื่องผมขาว ผมงอกหยักโศกงอกหนา งอกกรรมพันธุ์นะคะ ตัวนี้เอาอยู่ค่ะนะคะ โอเค สีดำนะ ถ้าคุณใช้แล้วไม่ปิดหงอกนะคะ ยินดีโอนเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ จะออกงานเหลือบๆนะคะ หงอกที่คนจะออกติ่งแดง ผู้ชายแนะนำว่าใช้สูตรมะพร้าวสีดำจะดีกว่านะคะ สีน้ำตาลเข้มมันจะไม่ค่อยติดสีนะ มันต้องอัดซ้ำทุกๆวันจันทร์เลยนะคะ โอเคค่ะนะคะ คนไหนสนใจนะคะก็สามารถสอบถามนะคะ โทรมาได้แล้วก็หรือสแกนบาร์โค้ดมาก็ได้ค่ะนะคะ ตอนนี้มีโปรอยู่นะคะ แถมเคราติน หกสิบมิลลิลิตร นะคะ แถมหวีโกรกถ้วยโกกถุงมือกิฟต์นะคะ ฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าคุณรักตัวเองนะคะ จงลงทุนแชมพูย้อมปิดหงอกดีๆให้กับตัวเองค่ะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้านะคะ สวัสดีค่ะ